พี่ไม่ว่างพี่พี่ต้องสัมภาษณ์เบสพี่ไม่ว่าง
ถ่ายรูป หนูก็สัมภาษณ์เหมือนกันแล้วทำไมตอนพักมันถ่ายให้ไม่ได้เลยไง
ตอนตอนพักพี่ก็พัก
แต่ก็ตอนพักการถ่ายรูปก็คือการพักผ่อน
เออดี
จบอาทิตย์หน้าพี่ถ่ายรูปให้หนูจบ
ได้ มันมีอะไรให้ถ่ายตรงบวงสรวงเนี่ย
บวงสรวงก็ต้องถ่ายรูปลงสิคะโปรโมท you know โปรโมท
เขามีคนถ่ายให้เบส
ไม่เอาถ่ายมันไม่สวยถ่ายกันเองสวยกว่า แต่หนูเอากล้องไป
เขาบอกว่าอยากขยี้ตาเบส
หนูยังไม่ขยี้ตาเลยค่ะ
เขาบอกพี่อะ
พี่แจมทำค่ะ
เขาบอกพี่ว่าอยากขยี้ตา
พี่ไม่ว่างเบสไม่ว่างเท่ากับก็ทำให้อยู่ดีค่ะทุกคนบ่นไปงั้นแหละพระเอก
เฮ้ยคนดูสองพันหกแล้วอะ
ทุกคนช่วยกันแชร์เร็วให้คนดูเยอะ
คนดูสักห้าแสนอะ
ๆเยอะไป
เอาเหรอ
ขอคลิปพี่แจมเยอะๆนะได้ค่ะ บอกพี่แจมถ่ายให้หนูสิ
เฮ้ยคลิปไปที่ลงวันนั้นใน TikTok ผมอะเบสเบสตัดให้นะคลิปนั้นอะ
อะไรไม่ต้องไปเดินป่ากับพี่แล้วเป็นไงหนูเป็นคนตัด
เออแต่แต่พี่พูดจริงๆนะเบสไม่ต้องไปเดินป่าพี่นะ
หนูไม่ไปอยู่แล้วหนูไม่ชอบความลำบาก
เอาเหรอ
จบ หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องเอาตัวเองไปลำบาก
เฮ้ยไปไปแล้วมันเจอบรรยากาศสวยๆงาม
ที่ที่สวยๆมันไม่ลำบากก็มี
ๆบางบางที่มันก็ต้องลำบาก
แล้วเราจะลำบากทำไมแค่หาเงินก็ลำบากแล้ว
เพื่อหา เพื่อหาพื้นที่ที่มันสวยงาม
เพื่ออะไร จริงใช่ไหมทุกคนเนาะอยู่สวยๆ
นี่เขาบอกว่าเบสต้องไป
พี่ให้หนูไปปะล่ะ เอาพี่หนูไปหนูก็ไปนะ
แต่
แต่
พี่พี่ไม่รอนะ พี่
พี่ก็พูดไปงั้นแหละสุดท้ายพี่ก็รอหนูอยู่ดี
ปล่อยปล่อย ปล่อยทิ้งไว้ ปล่อย เดี๋ยวขอปรึกษาไบค์ก่อน
ไม่เกี่ยวกับพี่ไบร์ทดิเพราะว่าหนูไปในนาม
เอ้า ไม่ก็ไปด้วยกันไงไอ้ไอ้กล้องก็ไป
นางเอกพี่แจม ได้ค่ะหนูจะไป มีทริปไปไหนอีก
กล้อง มีที่ไปกันที่เคยไปกันนะมีวินมีกล้องมีไบค์
ไม่สิเอาเร็วๆนี้ว่าจะมีแผนไปไหม
ไม่มีพี่ทำงานอยู่
ชวนอะไรวะอ่านไม่ทัน
ไปเป็นกลุ่มสนุกดีเฮ้ยสนุกสนุกจริงครับสนุกจริงเวลาไปกันหลายๆคนมันลำบากดี
อ๋อ เขาไม่ทิ้งหนูหรอกทุกคน ก็บ่นไปงั้นแหละ
เดี๋ยวจะไปที่ที่มีแบบกู้ชีพอ่ะจะได้แบบว่าถ้าสมมติเบสเดินไม่ไหวจะเรียกพี่เขาขึ้นมารับ
มันก็ต้องมีทุกที่ปะ
ไม่มามาบางที่ไม่มี
สามพันคนแล้วทุกคนแชร์ให้ถึงสี่พันเร็ว
สามพันแล้ว กดหัวใจมาได้นะครับ
ส่งสติกเกอร์ด้วยนะคะ ซึ่งพี่แจมก็ได้สติกเกอร์แล้วพี่แจมก็ค่อยมาเลี้ยงขนมหนูนะ
ไม่ไม่พี่เอาตังค์ออกไม่เป็นเบส
อ๋อที่ไลฟ์ทุกวันนี้เพื่อความบันเทิงทั้งนั้น
ถ้าพี่พี่ไลฟ์แล้วพี่ได้ได้ค่าที่กงติ๊กเกอร์อะไรพี่ก็เก็บไว้ในนี้แหละ
ไม่ได้อะไรกับการไลฟ์เลย ไม่รู้เรื่องกับเขาเลย อ๋อ
เออ
เราทำเพื่ออรรถรสของเราแค่นั้น
อยากไลฟ์ก็มาไลฟ์แค่นั้นหนึ่ง
อ๋อโอเค
เออ
ดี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 รีวิวพี่แจมหน่อย เป็นพระเอกที่น่ารักมากค่ะ
พูดดีพูดดี
อันนี้พูดใจจริงจากใจนะ หนูไม่เคยบอกพี่ พี่เป็นพระเอกที่แบบหนูประทับใจมากคือพี่ไม่แอคเลย ติดดิน
เฮ้ยเดี๋ยวต่อไปพี่แอคแล้วต่อไปพี่แอคแอคทุกคิวเลยต่อไปอ่ะ
ยังไงแบบเดินเข้ากองปุ๊บไม่ไม่ไม่ทักกันแล้ว
เดี๋ยวเข้ากองพี่ก็เบสเหรอ
แอคแล้ว ติดแอคติดแอคเลยเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้อง สวัสดีครับ
ดูชวนถ่าย TikTok ไม่เล่นละแอคแล้วติดแกมเลย
ก็ถือว่าพี่ไม่ว่างกับเบสพี่
แต่ว่า
อีเก๊กอยู่ครับเนี่ยโอ้ประมาณเนี้ย
อยู่อยู่ง่ายมากติดดินมากให้นั่งตรงไหนก็นั่งให้อยู่ตรงไหนก็อยู่ กินอะไรก็ได้ มีความอีสานว่างๆก็พูดภาษาอีสานอะไรเงี้ย
เฮ้ยที่กองคนอีสานเยอะนะไอ้แม่แม่
ประทับใจมากค่ะ เขาพูดบทภาษาอีสานได้นะคะทุกคนเขาพูดแบบไดอะล็อกยาวๆเป็นภาษาอีสานได้ไหนโชว์ดิไหนโชว์เร็วๆสักประโยค
พี่พูดตอนไหนพี่พูดตอนไหน
ที่พี่พูดให้หนูฟังไงตอนที่อยู่ร้านอาหาร
ไม่ใช่แล้วอันนั้นลำเพลินแล้วไม่เกี่ยวกับพี่แล้ว
ไม่ใช่มันมีที่พี่พูดขึ้นมาแล้วหนูแบบเฮ้ยทำไมพี่พูดได้อ่ะ
พี่ฟังยูทูบ
เอาบท
มา
เอาบทวันนี้ก็ได้ว่าอะไรนะพ่อเป็นอะไรครับย่าอะไรเร็วๆพูดอีสาน
อะไรนะ
พ่อเป็นอะไรนะครับย่าอ่ะเอาบทวันเนี้ยแต่พูดเป็นภาษาอีสาน
ไม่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 พี่ไม่มีเงินจ่ายขนาดนั้นเบสพูดบทพูดในบทอะไม่ได้
แหมพูดแค่นี้เขาคงรู้เรื่องราวหรอก
พี่หิวน้ำอ่ะเบสเบสเบสอยู่ไปก่อนนะ กินน้ำก่อนแล้วมัน
ก็ไปกินสิ
เออเอา
พูดอะไรได้ล่ะพี่ก็ได้ยินเสียงอยู่ดีเมาไม่มันเลย ดูว่าเขาไปหยิบขวดน้ำไป เราเมาเราจะเมาได้ปะ แต่พี่แจมน่ารักค่ะ เป็นพระเอกที่ไม่แอคเลย ติดดินมากซึ่งหนูอ่ะเป็นคนที่ชอบความแบบอีสานความแบบธรรมชาติความแบบติดดินอยู่แล้วเป็นคนง่ายๆชิวๆซึ่งพี่แจมเป็นแบบนั้นเลย หนูเลยประทับใจมาก คือที่ทุกคนเห็นน่ะมันก็คือแบบในมุมที่เขาให้เห็นใช่ปะแต่ในมุมแบบ ชีวิตเขาอะ เขาแบบ ติดดินมากมากๆ หนูก็เลยแบบ ประทับใจพระเอกคนนี้มากค่ะ มันมีความสนิทกันได้เร็วมากเพราะว่า เหมือนกันไงชิวๆไม่เรื่องมากเลย ก็ เขาแบบปฏิบัติกับทุกคนในกองเหมือนกันหมด ไม่แบ่งชนชั้นเขาคุยกับพี่ๆทุกคนเหมือนกัน take care พี่ๆทุกคนเหมือนกัน อันเนี้ยประทับใจจริงๆนะแต่อย่าไปบอกเขานะ เดี๋ยวเขาจะว่าหนูชมเขา ว่าหนูชม เพราะว่าต้องกัดกันนะต้องแบบว่าหยุ่มกันเดี๋ยวมันไม่เข้า character แต่จริงๆหนูชมเขาจริงๆไม่ใช่ แอบฟังไม่แอบฟังหรอกในนี้มันเห็นในกระจกว่าเขายังไม่เดินมา พี่แจมขี้บ่น เขาไม่ได้เป็นคนขี้บ่นหรอก อืม
เอ้ยนินทาอะไรอ่ะ
ขี้บ่นพี่แจมขี้บ่นมากชอบบ่นหนูแบบบ่นอยู่นั่นแหละหนูพูดผิดก็บ่นหนูแบบเดิน blocking ผิดก็บ่นไม่อ่านบทก็บ่นอะไรแบบเนี้ย
อ้าวมันต้องทำไหม
เป็นพระเอกที่แบบเรื่องมาก
เฮ้ยไม่อ่านบทจริงเหรอ ยอมรับเหรอว่าไม่อ่านอ่ะ
อ่านตลอดค่ะ เป็นพระเอกเรื่องมากมากเลยทุกคน
เมื่อกี้ไม่เห็นพูดอย่างนี้เลย
<laughs> ได้ยินเหรอไอ้บ้า
เออ
บ้าเขินจังเมื่อกี้หนูไม่ได้ชมพี่เลยนะหนูหมายถึงพระเอกซีรีส์ที่หนูดูอยู่ คิมวูบินจีนี่ใช่หนูไม่ได้หมายถึงพี่
เหรอ ใครอ่ะ
เอ้า ไม่เคยดูเหรอ จีนี่เมกะวิชไง
ไหนว่าไปกินไหนว่าไปกินน้ำไงเอาก็มันได้ยินมันได้ยินเนี่ยเปิดเสียงดังไง
หนูไม่ได้ชมพี่หนูชมคิมวูบิน จบ
โอเค
นานนี่
คนดูสามพันห้าเลยนะเบส
นะเราต้องไลฟ์ด้วยกันบ่อยๆแล้วเห็นไหมหนูบอกให้พี่เล่นโซเชียลเล่นบ้างค่ะโซเชียลน่ะ
ก็พี่ก็อัพรูปไงไม่กดไลค์หรือไง
หนูกดไลค์ให้พี่ตลอดพี่เคยไลค์ให้หนูบ้างไหม
เออ เออว่ะพี่เคยไลค์ปะวะ
ฟอกันมาเท่าไหร่แล้วไม่เห็นเคยไลค์
ไม่พี่ไม่เห็นเบสขึ้นหน้าโอ้เห็นเห็นเห็นพี่เห็นอยู่
เห็นแต่เลื่อนผ่าน
กดกดเออมันขึ้นหน้าฟีดมา
กดสามทีมันก็เลย unlike
<laughs> อ๋อต้องกดสามทีเหรอโอเค
กดสองทีค่ะสามทีก็คือ unlike ไงสองทีมันคือไลค์
ไม่ถ้าเรากดตรงหน้ารูปอะต้องกดสองทีแต่ถ้ากดตรงไอ้รูปไอ้ไอ้ข้างล่างอะตรงไลค์อะมัน
ก็กดทีเดียวไง
พี่กดสองครั้งมันตลอดเลยมันก็มันก็ออกกันดี
มันก็ unlike ไง
ก็ใช่ไง
แล้วจะ unlike ทำไมล่ะ
เอาก็บอกว่ากดสองครั้งไม่ใช่เหรอ
ให้กดที่หน้ารูปสองครั้งอย่างนี้
ในกองในกองก็อย่างเงี้ย
เออช่างมันเถอะ พี่ไม่ต้องกดหรอกไม่ต้องกดแล้วมันยากขนาดนี้ไม่ต้องกดหรอก
ไปดู เออ
เดี๋ยวหนูกดพี่เองจบจบจบ มีอย่างอื่นอีกปะนอกจากกีตาร์ที่ชอบอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยลน แป๊บนึง มีอย่างอื่นเหรอ
แบบสะสมอะเหมือนกีตาร์อย่างเงี้ยมีอย่างอื่นไหม
มีพวกหุ่นยนต์อ่ะพวกกันดั้มพวกอะไรมาเนี่ย
อ๋อทุกคนพี่แจมเขาชอบ โมเดล
เขารู้กันหมดแล้วเบส
ก็หนูเพิ่งเล่นละครกับพี่นี่ทำไมล่ะอ่ะพี่คิดว่าสามพันคนจะไม่มีใครใหม่ๆที่อยากรู้บ้างเลยหรือไง
หนูไม่ดูหนูไม่ดูข่าว หนูไม่ดูข่าวหรือไง
ดูข่าวอะไร
ข่าวไงพี่ก็ออกอยู่พี่ก็บอกว่าพี่ชอบโมเดล
แล้วพี่ดูข่าวหนูบ้างอ่ะพี่รู้เป้าหนูชอบอะไรบ้าง
พี่ดูข่าวเบสตลอดเลย
อ่า
เออ
หนูสะสมอะไร
พี่เห็นข่าวที่เธอไปร้องเพลงลมหายใจอะไรเนี่ย
ลองพอป่ะขอแบบจริงใจ
เฮ้ยเพราะเพราะแต่ว่ามันพี่เข้าใจเว้ยตอนช่วงขึ้น
เพราะแต่ทำไมมันมีแต่ล่ะ
ช่วงขึ้นโน้ตแรกเป็นพี่ก็เป็นเวลาขึ้นเวทีอ่ะ
คุณครูคุณครูจะคิดว่าการร้องเพลงมันเหมือนการเล่นกีตาร์ไม่ได้นะบางทีอ่ะมันก็ต้องมีสั่นบ้างแกว่งบ้าง
เข้าใจไงเพราะพี่พี่จัดคอนเสิร์ตพี่ก็บางครั้งพี่ก็เป็น
ร้องสดนะไม่ได้ลิปซิงค์
เออเวลาคอนเสิร์ตแบบร้องสดหมดเลยอยู่แล้ว
มันก็ต้องมีบ้างคุณครู
ใช่ใช่ ลมหายใจ
แต่หนู
ลอยหลุดไปในห้วงนาทีนี้ จะฟัง ฟังมาฟังมา
อ่ะเฮ้ยคุณครู ทำการบ้านว่ะเดี๋ยวหนูจะไปอ่านอ่านข่าวคุณครูย้อนหลังนะ
ได้ได้ได้
หนูไม่ค่อยได้ดู หนูไม่ดูข่าวไงหนูถามพี่ตรงๆเลยถูกปะล่ะหนูถามแบบต่อหน้าว่าแบบเรื่องราวมันเป็นยังไงเห็นปะ หนูไม่เสพ
ใช่ใช่
หนูไม่เสพสื่ออยู่แล้วสื่อเขียนไปเรื่อย หนูต้องใต้เตียงดาราเท่านั้น เพลงหวานๆสักเพลงได้ไหมคะ อีกเหรอทุกคน
เอาอีกเหรอ
อย่าไปทักเขา
เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปียโนนะไม่เล่นกีตาร์แล้ว
เฮ้ยพี่ให้เป็นโนเป็นเหรอ
ใช่แต่พี่ไม่เล่นหรอกวันนี้พี่เหนื่อยแล้ว
แล้วพูดทำไมอยากดู
พูดไปกันแหละ
ขอสักฮุกหนึ่งได้ไหม
ไม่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 ได้ไม่ได้ เขาบอกว่าบอสห่วงนะ
แหมแล้วเรนเจอร์ไม่ห่วงพี่แจมเลย
บอสบอสคือชื่อด้อมเหรอ
บอสก็คือบิ๊กนั่นแหละ
เอาเหรอ แล้วทำไมทำไมถึงเรียกว่าบอส
เพราะเขาเป็นหัวหน้าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
อ๋อเหรอ ที่ญี่ปุ่นเหรอ
อยู่ที่ไทยแต่ชื่อค่ายโตเกียว
เอาเหรอ แล้วทำไมไม่ชื่อ Thailand Music เล่า
เฮ้ยอันนี้ได้
อ๋อเหรอ
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้เลิศ
เฮ้ยนี่ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงก็นึกว่าทำอยู่ที่ญี่ปุ่น
โอ้ยเนี่ยไหนบอกว่าดูข่าวหนูตลอดทำไมไม่รู้เรื่อง
เอา มันก็ไม่ได้ดูทุกอย่างขนาดนั้น
เฮ้ยแต่หนูดูข่าวเดี๋ยวหนูจะไปดูข่าวพี่แล้วเรนเจอร์ทุกคนคะหนูจะต้องกลับมารอบหน้าหนูจะรู้เรื่องพี่แจมอะค่ะ
อืม <laughs> Japan เลยนะ Japan Music เหรอ
ครูชอบฟังเพลงอกหักเหรอ
ใช่ใช่ชอบฟังเพลงอกหัก
ทำไมหนูต้องเรียกพี่ว่าครูด้วยเนี่ยติดแล้วเนี่ย เอาเรื่องดีๆนะเบสทำไมอ่ะ ก็
เขาดังจะเขาดังจะตายใช่ผมเข้าใจว่าเขาดังแต่ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องเขาทุกเรื่องขนาดนั้น
หนูยังไม่รู้เรื่องพี่แจมเลยทุกคนเห็นอย่างเงี้ย
เออใครจะไปรู้เรื่องคนอื่นเยอะขนาดนั้นหรอ
ใช่ เห็นพวกเราแบบเนี้ย
ก็มัน ก็ชื่อก็เบสบอกว่า
เราไม่รู้
Japan ก็เอาก็ญี่ปุ่นเหรอใครจะไปรู้หรอ
โตเกียว
โตเออโตเกียวเออ
หนูก็ไม่รู้เรื่องพี่แจมเหมือนกันทุกคนอันนี้เรื่องจริง พวกเราแบบว่าทำงานแล้วพวกเราก็กลับไปอยู่ อยู่หนูหนูก็ดูซีรีส์พี่แจมก็น่าจะเล่นกีตาร์ปะ เห็นไหมคุณครูถ้าเราคุยกันเนี่ยคนดูน่าจะไปเป็นหมื่นแหละครูแวะเล่นกีตาร์นานไปหน่อย ไม่เป็นไรคุณครูหนูฟังคุณครูได้ทุกเพลงแหละ มีแฟนไหมไม่มีใครมีแฟนค่ะ แก๊งคนโสด
จีบปะเนี่ย จีบใครมโนอะไรเนี่ย อะไรครับ
จีบจีบไม่ได้หรอกค่ะทุกคนรู้เรื่องกันเยอะเกิน
เขาทำงานกันครับ
เฮ้ยเราก็อย่าฉุนดิ
เฮ้ยไม่ได้ฉุนผมขึ้นตรงไหนผมยังไม่ขึ้นอะไรเลย
เฮ้ย เราดาราเราสูตรแล้วนะ เก็บเราต้องเก็บอารมณ์นะคะเราเป็นดารานะคะ
เออ ครับ
เออ
ขอโทษครับ
เราเป็นดารานะคะเราอย่าอย่าขึ้นค่ะอย่าขึ้น
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
โอเคค่ะ เป็นพระเอกนางเอกนะคะเก็บทรงค่ะเก็บทรง ชอบความเกรี้ยวกราด
เออเดี๋ยวบอกบอกเพื่อนแก่เพลงนี้ดีกว่าหนุกดี
Unlovable อะนะ
อืมอืม ดาราอย่าศูนย์นะคะ ไม่ศูนย์ไม่ศูนย์แค่พูดว่าแบบ ผมคือมีการร่วมงานกันครับถ้าสมมุติผมกับน้องวินขึ้นไลฟ์กันก็บอกว่าผมจีบน้องวินเหรอบ้าบอ
ใคร
วินทรงศิลป์ไงน้องชายไง
แต่ว่าเรนเจอร์ชอบเบส อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
ฝากไปติดตามเบสด้วยนะครับ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ทุกคน แล้วก็ฝั่งเบสฝากมาติดตามผมด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ผม คนฟอผมไม่ค่อยขยับเท่าไหร่เลยครับ
ติดตามพี่แจมด้วยนะคะ พี่แจมน่ารักมาก อันนี้จริงๆจากใจ ไม่ไม่ไม่ได้แกล้งละ น่ารักมาก เป็นพระเอกที่ไม่แอคเลย หนูประทับใจ ข้อเนี้ย ข้อเนี้ยชอบมากที่ไม่แอค
เฮ้ยคนมาติดตามเต็มเลยอุ้ยขอบคุณมากครับมาอีกครับ
จริงปะเนี่ย
มาอีกมาอีกได้นะครับ
พี่แจมเป็นพระเอกที่แบบติดดินมาก สบายๆ ชิลๆ ไม่แอค ไม่เก๊ก หนูชอบมาก
จริงเหรอ
ใช่ มันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะเว้ย พระเอกที่แบบไม่ไม่ติดแอคอะ
เออ
แต่นี่ติดแอคแล้ว แต่ตอนเนี้ยติดแอคแล้ว แต่ตอนเนี้ย แต่ตอนเนี้ย
อะไรนะเบส
ตอนนี้เริ่มละ ตอนนี้แอคละ ตอนนี้แอคละ เริ่มละ
โอ้
ไม่ติดจริง คนดูไม่ลดเลยอ่ะ พี่แจมเร็ว เราจะยังไงต่อ ฝากละครดิ ให้มันเกิดประโยชน์กับช่องหน่อยเร็ว
เออฝากเรื่องที่พวกเราเล่นด้วยกันสองคนนะครับตามหารักที่เธอลืมนะครับ
ชื่อชื่อเรื่องอะไรคะ นางเอก นางเอก เป็นไงคะ นางเอก
นางเอกมีหลายคนมากเลยครับมีน้องๆจากทางบิ๊กซีด้วยนะครับอันนั้นก็แบบน่ารักกันหมดทุกคนเลย มีน้องๆอีกสี่คนนะครับ
โอ้โห หนูอวยพี่ชำ
แล้วก็ฝาก
โอ้โห
ฝากดูด้วยนะครับเป็นแบบ
ทำไม ชมหนูมันยากเย็นนักหรือไง
เออนางเอกสวยครับนางเอกสวยครับชื่อเบสท์คำสิงห์ครับ แล้วก็มีน้องๆจากบิ๊กซีสวยๆเหมือนกันครับแบบ แบบ ให้ดูกันเยอะมากแล้วก็มีเพื่อนผมอีกคนนึงก้องวิทยา
ใช่ค่ะ แต่แต่สำหรับหนูคือ
ก้องก้องวิทยา
พี่แจมหล่อที่สุดค่ะ หล่อและเท่ที่สุด
แต่เฮ้ยพี่ปวกมาพี่ปวกมา
ใคร ใคร
ปวกคนเขียนบทเรื่องเราไง
พี่เชษฐ์เขียน
พี่ปวกก็เขียน
เอาเหรอคะ สวัสดีค่ะ
เขาก็เขียนด้วยกันนั่นแหละ
ก็เคยคุยแต่กับพี่เชษฐ์ปกติอะ ขอ ขอคนเขียนบท ขอบทให้พระนางเยอะๆหน่อยนะคะ
เออช่วงนี้ไม่มีบทเหรอ
ช่วงนี้ พระนางไม่ค่อยคุยกันเลย พระนางตามสืบนู่นนี่นั่นกันค่ะ
ขำว่ะพี่ปวกขำว่ะ
ไม่คุยกันเลย คือพระนางจะได้รักกันกี่โมง ต้องเลิกทะเลาะกันได้แล้วค่ะ
เออไว้รอ ไว้รอลุ้นกันครับ รอลุ้นกัน เบสจะพูดเยอะเดี๋ยวหลุด
ไม่หลุดให้คนติดตาม เอาถ้าออกมาแล้วมันเป็นอีกแบบหนึ่งล่ะ มันก็คือเทคนิคการตลาดหนูเป็นไง
โจบอกมาผมกับกล้องรักกัน
อ้าว แล้วนางเอกไปอยู่ไหนอะ
อยู่กับสาวบิ๊กซีไง
อ้าว หนูก็ไม่มีคู่เหรอ
คู่คู่เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวคู่ก็มา
ไม่ได้ หนูต้องมีคู่ ถ้าในชีวิตจริงมันไม่มี เราก็มีในละคร เอา
ฉันเป็นแค่เงาในกระจก เพลงนี้ก็เพราะ
เพลงอะไรอีกอะ
กระจกเงา
ไม่เคยฟังทำไมพี่
โอเค ไปแล้วนะ
เออไปเถอะ
ง่วง จะไปล้างหน้านอนแล้ว
ฝันดีพี่บ๊ายบาย ไว้มาคุยกันอีก
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายทุกคนนะครับ
ค่ะนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ บ๊ายบายพี่แจมเจอกันบ๊ายบาย
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับน้องบ๊ายบาย
ออกยังไงอะ
ออกยังไง บ๊ายบายทุกคนเจอกันครับ